ในคอร์สโปรแกรมจิต แต่ขอเล่าในเรื่องเมื่อวานก่อนนะคะ ตอนเย็นพองานเลี้ยงงานเลี้ยงใช่ไหมคะ มันก็มีจับรางวัล แต่ว่าครูไม่ได้ได้รางวัลที่จับฉลาก ห้าพัน นะคะ แต่พอดีในงานนั้นเขาแจกทุกคน <laughs> ครูก็ได้ซอง ห้าพัน บาท เหมือนที่ครูตั้งโปรแกรมจิตไว้นะคะ แล้วก็บังเอิญสามีครูก็ได้ซองที่จับฉลากอีก สองพัน บาท ซองนั้นเขาก็ให้ครู รวมแล้วครูได้ เจ็ดพัน แล้ว ทำไมไม่ติดหรือเปล่า ได้ยินเสียงชัดไหมคะ เช็คภาพเช็คเสียงให้ครูหน่อยค่ะ ใครเข้ามาแล้วบอกครูด้วยภาพเสียงชัดไหมคะ ครูได้ ครูได้ เจ็ดพัน บาทแล้ว แล้วไง แล้วในงานนั้นน่ะ มันจะมีให้แต่ละส่วนน่ะ เขาถ่ายภาพประกวดกันใช่ไหมคะ แล้วของกองครูก็ได้ที่สองได้อีก สามพัน บาท <laughs> รวมๆแล้วเมื่อวานดึงดูดมาได้ หนึ่งหมื่น บาท เกินที่เราเซตไว้ ทำไมครูถึงเขียนอย่างนั้นว่า ห้าพัน บาทและรางวัลพิเศษที่สร้างมาเพื่อฉัน เพราะว่าเราไม่รู้ใช่ไหมว่าในงานเลี้ยงเขาจะมีรางวัลอะไรอีกบ้าง ที่นอกเหนือจากนั้น ครูก็เลยเขียนไปแบบนั้น สรุปที่เราเซตไว้ ห้าพัน บาท ได้ดึงดูดมาได้ หนึ่งหมื่น บาท ครูสุดยอดไหมนักเรียน สุดยอดไปเลยค่ะ ทุกคนทำได้เหมือนกับครูนะคะ คีย์สำคัญก็คือ ทุกคนจะต้องรู้สึกให้ได้ว่าเราได้รับสิ่งนั้นแล้ว จิตเราเต็มอิ่ม เมื่อเราจิตเต็มอิ่ม เราจะได้รับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณอยากได้ อยากได้มาก จิตคุณขาดแคลน คุณจะไม่ได้รับอะไรเลยนะคะ เมื่อกี้มันเหมือนหลุดไปหรือเปล่า ใคร ใครเข้ามาแล้วทักทายครูด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายครูด้วยค่ะ ใครอยากรู้ว่า เขียนใบสั่งจักรวาลมันเขียนยังไงนะ ลองมาลงเรียนในคอร์สโปรแกรมจิต เพื่อปลดล็อกเงินนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวครูเริ่มสอนเมื่อไหร่ครูจะปรับขึ้นราคาเป็น หนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ มันปังมากคอร์สนี้ และในคอร์สนั้นอ่ะจะยิ่งกว่านี้อีก ที่ครูโพสต์ไปมันไม่ได้ มันไม่ได้เป็นการทำแค่นั้นนะคะ ที่เราจะดึงมาได้ ห้าพัน บาท เราต้องมีภายในพลังงานที่ดีด้วย เราต้องรักษาระดับพลังงานของเราให้ดีนะคะ เพราะจิตเรารู้อยู่แล้วว่าเราได้รับแล้ว และขอบคุณไปแล้วด้วย ยังไงเราก็ต้องได้ ถูกไหมคะ ไม่งั้นครูจะกล้าโพสต์ได้ยังไง ตั้งแต่เช้า ครูไม่กลัวหรอ ไม่ได้ ไม่กลัวค่ะ เพราะ เพราะมันสำเร็จตั้งแต่ในจิตแล้ว อย่างที่ครูบอกแล้วว่า ทุกอย่างมันเกิดขึ้นสองครั้งเสมอ มันเกิดขึ้นในความคิดในจิตของคุณก่อน เมื่อในจิตมันเกิด จิตใต้สำนึกเขาไม่รู้นะคะ มันก็เลยสร้างโลกภายนอกให้เหมือนที่เราคิด เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้มันคือความเชื่อ ความคิด และจิตใต้สำนึก เมื่อจิตใต้สำนึกเขาเชื่อคุณ โลกภายนอกมันจะสร้างตามที่คุณคิด สิ่งเล็กๆน้อยๆ ถ้าคุณฝึกจิตได้ ฝึกความคิดได้ คุณสามารถสร้างโลกภายนอกให้เหมือนกับที่คุณคิดและจินตนาการนะคะ ใครที่ฝึกในช่วงแรกๆนะคะ ทดสอบได้ สมมุติว่าเราคิดถึงเพื่อนคนหนึ่งหรือใครคนหนึ่ง แล้วนักเรียนอย่าเพิ่งโทรเข้ามาในเพจครูนะคะ <laughs> ครูกำลังไลฟ์สดอยู่ นักเรียนใจเย็นๆนะคะ ครูไลฟ์สดอยู่อย่าเพิ่งโทรนะคะ ไม่งั้นเพื่อนเพื่อนจะดูภาพมันกระตุกนะคะ คุยกันในแชทนี่ค่ะ พิมพ์มาค่ะ อย่าเพิ่งโทรนะคะ รบกวนเพื่อนนะคะ ครูสวยจังค่ะ ขอบคุณค่ะ ครูสวยทุกวันเลยค่ะ ไม่สวยเดี๋ยวนักเรียนไม่ดูค่ะ <laughs> มันอยู่ มันอยู่ในจิตนะคะ ถ้าเราสามารถคิดได้ คิดได้ เชื่อได้ แล้วก็สามารถทำให้จิตใต้สำนึกเชื่อได้ เมื่อนั้นโลกภายนอกมันจะเปลี่ยนตามทันทีนะคะ อย่างใครเมื่อกี้ครูพูดแล้ว นัก <laughs> เรียนโทรเข้ามาครูลืมแล้วครูจะพูดอะไร อ่ะ ฝึกขั้นแรกๆอาจจะเป็นหาที่จอดรถใช่ไหมว่าจักรวาลหาที่จอดรถให้เราเราสั่งจักรวาลแล้วเราได้ที่จอดรถ มีอีกอันนึง เวลาที่เราคิดถึงเพื่อนหรือคิดถึงใครสักคนนึงเนี่ย แล้วคนคนนั้นเขาโทรมาหาเราหรือว่า เขาทักมาหาเราแปลว่าอะไร เราโทรจิตไปได้ใช่ไหมเขารู้สึก รู้สึกถึงเรา เราโทรจิตไปหาเขาเขาก็เลยโทรมาหาเราแบบเนี้ย อันนั้นอ่ะ คุณใช้ได้แล้วในเบื้องต้นนะคะ ในเบื้องต้น ดูกับพี่ร้านทำผมค่ะฝากช่องด้วยนะคะพี่หน่อยปะคะ <laughs> เพิ่งไปทำผมกับพี่หน่อยเมื่อเช้า โอเค นักเรียนใครเข้ามาแล้วก็ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ครูอยากให้ทุกคนโชคดีเหมือนกับครูนะคะครูได้เงินแบบโชคดีตลอด วันนี้ก็มีคนเลี้ยง เอ็ม เค โชคดีทุกวัน โชคดีสุดๆ มองไม่เห็นพี่หน่อยขำขำเหรอคะ ฝากติดตามเพจด้วยนะคะพี่หน่อย ผมสวยพี่หน่อยทำให้ค่ะ พี่หน่อยไม่รู้ไปทำผมไม่ได้ฝาก <laughs> คิดว่าเป็นฝาแฝดกันเหรอคะเป็นพี่น้องกันค่ะ พยายามทำหน้าให้มันเด็กเท่ากับน้องไง กำลังมโนมโนจิตอยู่ว่าฉันสวยฉันเด็ก <laughs> อยู่กับน้องเลยจะสวยเหมือนน้องแล้วค่ะ พยายามอยู่ <laughs> แต่ยังไม่ทัน พี่หน่อยบอกช่วยส่งพลังมาให้พี่หน่อยด้วยค่ะขอให้ลูกค้าเยอะๆนะคะ เมื่อเช้าจับหัวครูเจเป็นคนแรกค่ะพี่หน่อยต้องโชคดีค่ะ <laughs> เพราะครูเจโชคดีทุกวันค่ะ ส่งพลังบวกให้ทุกคนค่ะ ได้ผมไม่ได้ยินแล้วเดี๋ยวไปย้อนดูนะคะ ทุกคน ถ้าอยากโชคดีเราต้องมี mindset ว่าเราเป็นคนโชคดีนะคะเก็บ สิ่งโชคดีเล็กๆน้อยๆอย่างมีคนเลี้ยงข้าวเราอะไรเงี้ยเราได้ของฟรีเงี้ยเรานับทุกความโชคดีของเราเราจะได้ความโชคดีที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ใครเข้ามาแล้วช่วยแชร์ด้วยนะคะ ครูบอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าครูดึงดูด ห้าพัน บาทมาได้อย่างไร แต่กระบวนการขั้นตอนวิธีเขียนใบสั่งจักรวาลมันเหนือมนุษย์ทุกคน มันสอนตรงนี้ไม่ได้จริงๆ มันมีรายละเอียดนะคะ แล้วก็ทุกคนต้องมีโฟกัสกับครูนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งนั้นมันต้องมาเรียนในคอร์สจริงๆนะคะ สิ่งไหนบอกได้ก็จะบอกตรงนี้นะคะ คีย์สำคัญมันคือ ถ้าคุณต้องการอะไร คุณต้องรู้สึกให้ได้ว่าคุณได้รับมันแล้ว และก็ขอบคุณ อย่างสมมุติว่าถ้าคุณอยากได้เงิน ห้าพัน บาท คุณก็ต้องบอกกับจิตตัวเองว่า อะไรนะ ที่ครูเขียนไว้อะ จักรวาลมอบเงินให้กับฉัน ห้าพัน บาท ฉันได้รับเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ เหมือนคุณได้รับมันมาแล้วนะคะ วันนี้ใครโชคดีถูกลอตเตอรี่บ้างเอ่ย มาบอกหน่อย ใครดูคลิปครูที่ครูสอน ห้าขั้นตอน สั่งจิตให้ถูกลอตเตอรี่ มีใครถูกลอตเตอรี่ไหมคะวันนี้มาแสดงตัวหน่อย ใครถูกลอตเตอรี่ก็ยินดีด้วยนะคะ มาคอมเมนต์ให้เพื่อนๆช่วยกันร่วมแสดงความยินดีและดีใจเพื่อเป็น mindset ให้กับทุกคนนะคะ คนอื่นจะได้ถูกบ้าง อย่าเพิ่งโทรค่ะ นักเรียนชอบโทรมาตอนครูไลฟ์สดนะคะ มันทำให้สัญญาณเพื่อนๆกระตุกไปด้วยเนาะ กระตุกไหมคะ ครูบอกแล้วเวลาครูไลฟ์สดอย่าโทรนะคะ ถ้าถ้าโทรครูจะบล็อกแล้วนะคะ ถ้าถ้าคนไหนครูบอกไม่ฟังครูจะบล็อกแล้วนะคะ <laughs> มันรบกวนเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวทักทักมาตอนหลังครูไลฟ์สดเสร็จนะคะ ถ้าสนใจคอร์สเรียนนะคะ ตอนนี้ครูไลฟ์สดอยู่ค่ะ <laughs> นักเรียน ไม่ต้องคิดถึงครูขนาดนั้นเห็นกันอยู่เนี่ยทำอะไรกันอยู่นอวันเสาร์ไปเที่ยวไหนกันไหมคะ วันพักผ่อนก็ต้องพักผ่อนให้ร่างกายมีความสุขนะคะ กินของอร่อย เที่ยวให้สนุก จะได้โชคดีนะคะ รักษาระดับพลังงานให้เท่ากับเงิน พลังงานสูงๆเข้าไว้ สูงๆเข้าไว้ ถ้าเรามีความสุขเราก็จะดึงดูดเงินได้ดีนะคะ แต่วันนี้ครูก็ไม่ได้ถูกลอตเตอรี่นะคะ เหมือนเราไม่ได้โฟกัสกับมันขนาดนั้นไง เราวันนี้เราได้รับของฟรีคือเราได้กิน เอ็ม เค ฟรีมีคนเลี้ยง เราโชคดีไปแล้ว แล้วเราก็โชคดีตั้งแต่เมื่อวานที่เราดึงดูดเงินมาได้หนึ่งหมื่นบาทแล้วไง เราโชคดีสุดๆแล้ว เดี๋ยวเราก็โชคดีอีก เราโชคดีทุกวัน วันนี้ก็ได้กินของฟรี มีความสุข ได้อยู่กับครอบครัว มีใครจะถามอะไรครูไหมคะ ครูเพิ่งลงคลิปสั้นไปแล้วนะคะ ก็มี คนถามว่าเครียด เครียดเรื่องงานจะทำยังไงใช่ไหม เราก็ ต้องทำชีวิตให้มันแบบว่าที่ครูเคยบอกไปแล้วโลกนี้มันเป็นมายาเนาะ โลกภายนอกมันคือมายานะคะ สิ่งที่แท้จริงมันอยู่ในจิต ถ้าจิตเราสบาย ปัญหาภายนอกมันก็สบายค่ะ เราแก้ได้ทุกปัญหา แต่ถ้าเป็นปัญหาเรื่องชีวิตส่วนตัว เรื่องครอบครัวล่ะ เราก็ลองถอยออกมาหน่อย ถอยขยับออกมา สมมุติว่าปัญหาเนี้ย มันไม่ใช่ปัญหาของเรา ใช่ไหม แล้วเราจะให้คำปรึกษากับคนคนนั้นว่ายังไง นั่นแหละ ที่คุณจะได้คำตอบในปัญหาของคุณ แต่ถ้าปัญหาไหนที่มันแก้ไม่ได้จริงๆ เราก็ต้องปล่อยวางนะคะทุกคน ปล่อยวางมันเลย ไม่ต้องไปสนใจมัน ให้ระยะเวลามันเยียวยาทุกอย่าง ปัญหานั้นมันจะคลี่คลายด้วยตัวของมันเองนะคะ เข้าใจที่ครูพูดไหมคะ ปัญหาการเงินก็เหมือนกัน คุณอย่าเอาจิตไปจับกับพวกหนี้สินพวกอะไรต่างๆ ลุงลัง เงินมันเป็นแค่สิ่งแลกเปลี่ยน นะคะ มันไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้น มันเป็นแค่สิ่งแลกเปลี่ยน เงินมันเป็นพลังงานหมุนเวียน มันไปเดี๋ยวมันก็กลับเข้ามาหาเรา มันก็วนไป เงินมหาเศรษฐีก็หมุนเวียนไปหาทุกคนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเงินในโลกนี้มันก็เป็นของทุกคนค่ะ คุณ คุณไม่ต้องไปโฟกัสกับมันว่าจะมีมากหรือมีน้อย คุณโฟกัสสิ่งที่เรามีเดี๋ยวมันก็จะขยายผลไปเอง ทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้ต่อยอดมันได้นะคะ อย่างที่ครูทำอยู่ทุกวันเนี้ย เราทำได้เราสร้างตัวตน สร้างความน่าเชื่อถือ แล้วนักเรียน รักเรา นักเรียนก็มาเรียนกับเรา ถูกไหม แต่คุณต้องกล้าแสดงตัวตนออกมาไงคะ ใครที่ คนที่อยากจะมีเงินน่ะ ก็ต้องเป็นคนที่มีจิตที่ให้ก่อนนะคะ มีพลังงานแห่งการให้ ยิ่งคุณให้คุณยิ่งได้รับ ถูกไหมคะ เหมือนที่ครูให้ความรู้ ให้กำลังใจทุกคนไป มีโพสต์หนึ่งที่มีคนมาคอมเมนต์ว่าขอบคุณนะคะ มีพลังขึ้นเยอะเลย อันนั้นน่ะ แค่นั้นน่ะ เราก็มีความสุขแล้วนะ ที่แบบเออได้ช่วยเหมือนแบบเป็นกำลังใจให้ใครสักคนหนึ่งอ่ะ ให้เขามีกำลังใจขึ้นมา แค่เนี้ยมันมีความสุขแล้วทุกคน เราก็ได้รับในสิ่งแบบเนี้ยตอบแทนเราก็มีความสุขแล้วถูกไหม ถึงเขาจะไม่ได้มาโรงเรียนกับเรา เราก็โอเค เขายังแบบเห็นค่าในสิ่งที่เราทำให้กับเขา ในสิ่งที่เราสอนฟรี แล้วมันปลดล็อกให้ใครบางคน เราก็ขนลุกแล้วนะ <laughs> เราก็รู้สึกดีนะคะ ถ้า ถ้าแบบว่าเราให้อะไรออกไปแล้วเขามาคอมเมนต์ในสิ่งดีๆ ขอบคุณนะคะ อะไรเงี้ย ขอบคุณนะครับ ได้กำลังใจกลับไปอะไรเงี้ย เราก็มีความสุขแล้ว เราก็ไม่ได้เหนื่อยเลย เราก็พูดในสิ่งที่เรารู้ ถูกไหมคะ แต่ใครอยากปลดล็อกเรื่องเงินจริงๆอ่ะ ครูอยากให้มาเรียนเพื่อเปลี่ยนชีวิตเหมือนกับครูนะคะ เรียนโปรแกรมจิต เพราะครูเชื่อว่าเงิน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่โรงเรียนไปอ่ะ คุณได้คืนมากกว่านั้นแน่นอน เพราะว่าครูเรียนแล้วครูได้คืน ได้คืนทั้งเงินที่เรียนโปรแกรมจิต ทั้งเงินที่เรียนสร้าง YouTube นะคะ ครูเรียนแล้วครูก็เอามาสอนต่อทุกคน เอามาส่งต่อให้กับทุกคนแบบราคาแบบย่อมเยานะคะ ครูอยากให้ทุกคนเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนจิตใจ เปลี่ยนโลกภายใน เมื่อทุกคนเปลี่ยนโลกภายในได้ทุกคนจะมีความสุขมาก สุขมากจริงๆ แล้วคนรอบข้างเราก็จะมีความสุขมากเช่นกัน เรื่องจริง ใครที่ที่ไม่ได้อยากเรียนเรื่องโปรแกรมจิตก็ถ้าอยากสร้างตัวตนก็มาเรียนสร้าง YouTube ได้นะคะ ตอนนี้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณเป็นยูทูบเบอร์ได้เลย แค่คุณเอาความรู้ที่คุณมีในตัวออกมาทำเป็นคลิป แล้วครูจะสอนว่าคุณต้องทำยังไงภายนอกภายในของคุณ คุณเหมาะกับอะไร ชื่อช่องคุณจะเป็นยังไง คุณจะสอนเกี่ยวกับอะไร คุณจะขายคอร์สอะไร ได้หมด ลองมานะคะ แต่ถ้าคุณชอบเรื่องจิต เหมือนครู ครูก็แนะนำให้ลงทั้งสองคอร์ส โปรแกรมจิตแล้วก็ สร้าง YouTube ไปคู่กัน คุณก็จะได้ ทั้ง ปรับ mindset ปรับพลังงานภายใน แล้วคุณก็จะได้สร้างตัวตนไปพร้อมๆกัน เพราะว่า ในการเรียนโปรแกรมจิตเนี่ย คุณก็ได้ความสุข แล้วก็ได้โชคดีส่วนหนึ่งนะคะ แต่ ที่มันจะช่วยให้เราได้รับเงินอย่างถาวร คุณก็ต้องทำโลกภายนอกให้มันสอดคล้องกับโลกภายในด้วยนะคะ เพื่อให้เงินไหลเข้า ถ้าคุณไม่ลงมือทำ คุณจะเรียกเงินไหลเข้าได้ยังไงนะคะ ที่ครูทำอยู่ก็คือ สร้าง YouTube ด้วย แล้วก็เปิดเพจขายคอร์สด้วยแบบนี้นะคะ ถ้าใครอยากทำเหมือนครูก็สนใจก็ทักมาได้นะคะ ครูจะทำให้ทุกคน มีรายได้ตามๆกันมาแน่นอนนะคะ ใครสนใจสองคอร์สครูให้ราคาพิเศษ สี่พัน บาทค่ะ เต็มที่ไปเลย ให้ผ่อนได้ด้วยสองงวดในหนึ่งเดือน งวดละ สองพัน บาท โอเคไหม ใจดีสุดๆ แต่ครูไม่สามารถให้เรียนฟรีได้นะคะ เหตุผลมันมี พอให้เรียนฟรีอ่ะ คุณก็เรียนหน้าเพจได้อยู่แล้วที่ครูสอนฟรี แล้วเวลาคุณเรียนฟรีคุณก็ทำไมรู้ไหม อาบน้ำไปฟังไปกินข้าวไปฟังไป มันไม่ได้อะไรค่ะ เพราะคุณจะไม่ทำเวิร์กช็อปที่ครูให้ แล้วคุณก็จะไม่ส่งการบ้าน คุณจะไม่ทำตามที่บอกใดๆทุกอย่าง เพราะฉะนั้น ถ้าอยากได้ผลลัพธ์จริงๆให้มาโรงเรียน แต่อยากได้คนที่ตั้งใจจะเปลี่ยนชีวิตจริงๆนะคะ แล้วก็คนที่มีคลื่นพลังงานตรงกับครู ที่รักครูที่ชอบครู ฟังแล้วสบายใจแบบเนี้ย คุณได้ผลลัพธ์ แต่ถ้าคุณฟังครูแล้วยังแบบติดติดขัดขัดติดติดขัดขัดแบบ ไม่ไม่ไม่ค่อยโอเคอะไรเงี้ย ไม่ต้องมาโรงเรียน เพราะคุณ ไม่ไม่ได้ผลลัพธ์แน่นอน คนเราต้องพลังงานตรงกันด้วยนะคะ มันจะมีโฟกัสซึ่งกันและกัน นะคะ แต่ครูอธิษฐานจิตอยู่แล้วว่า ทุกครั้งที่ไลฟ์ขอให้ คนที่มีพลังงานดีๆ คนที่เป็นกัลยาณมิตรดีๆ เข้ามาฟังนะคะ เพื่อครูอยากให้ ทุกคนปลดล็อก มีความสุข เพราะบางสิ่งมันเป็นพลังงานบางอย่างมันส่งมาเพื่อคนที่ฟังครูเลย เพราะว่าทุกคนไม่ได้ฟังครูทุกคลิปอยู่แล้ว ครูคิดว่านะ บางคลิปมันอาจจะเกิดมาเพื่อใครบางคนนะคะ ไม่งั้นเขาคงไม่มาคอมเมนต์ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับอย่างเงี้ย บางคลิปมันถูกส่งต่อเพื่อใครบางคนจริงๆนะคะ กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ วันนี้กี่โมงแล้วเดี๋ยวสองทุ่มครูมีเรียนอีก ทุกคน เป็นยังไงกันบ้างหรออยากรู้ว่าใครถูกหวยบ้าง ครูสอนไปแล้วใครถูกหวยบ้าง ครูจะได้ยินดีด้วยนะคะ กฎแรงดึงดูดทุกคนมีนะคะ พลังงานดีๆทุกคนก็มีอยู่ในตัว แค่คุณยิ้มหัวเราะมันก็เป็นคลื่นความถี่ที่สูงขึ้นมาได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นรักษาระดับพลังงานให้ทุกวันมันดี คิดดีทำดีพูดดีเพราะว่าแม้แต่ความคิดมันก็มีแรงสั่นสะเทือนแล้วนะคะ แค่คุณคิดไม่ดีเนี่ย คลื่นความถี่ที่ไม่ดีมันส่งออกไปแล้วคุณก็จะได้รับสิ่งที่ไม่ดีกลับคืนมานะคะ เพราะฉะนั้นคิดดีทำดีพูดดี มีความสุขทุกวันนะคะ นักเรียนลูกศิษย์ครูที่เคยเจอครูตัวจริงอ่ะลูกศิษย์ในชีวิตจริงเลยครูอยากให้มาเรียนจริงๆนะคะ อยากให้เปลี่ยนชีวิตไง ไม่อยากให้มีหนี้มีสิน มีอะไรแบบเนี้ย ปัญหาทุกอย่างมันแก้ได้นะคะแต่เราต้องแก้ที่โลกภายในก่อน ปรับโลกภายในให้ดี โลกภายนอกทุกอย่างจะดี ใครมาทีหลังก็กลับไปย้อนฟังนะคะ วิธีดึงดูดเงิน คุณอยากได้เท่าไหร่คุณก็ไปเปลี่ยนวงเงินเอา แต่ก็คงได้ประมาณหนึ่งที่ครูได้ได้เกินที่เขียนไว้คือครูเขียนใบสั่งจักรวาลด้วยนะคะ ใครอยากรู้ว่าใบสั่งจักรวาลเป็นไงต้องเข้ามาเรียนในคอร์สนะคะวิธีเขียน ยังไงนะคะมันแบบว่า ได้เกินคาดอะทุกคน ได้เกินที่เขียน ใครอยากรู้ว่าทำยังไงก็มาลงเรียนนะคะ เงินหลักพันจิ๊บจิ๊บ เขียนได้จิ๊บจิ๊บ สนุกมากใครได้ลงเรียนคอร์สนี้สนุกมากมีเวิร์กช็อปให้ทำหลายอย่าง ใครไม่มาจะเสียใจ ใครใครกดหัวใจ คอมเมนต์ด้วยครูมองไม่เห็น ครูเห็นแต่หัวใจลอยขึ้นมา ครูจะไปแล้วนะคะ ไปเตรียมตัวเรียนต่อ <laughs> หายไปสองวันทุกคน หายไปสองวันเมื่อวันก่อนไปเยี่ยมหลานชายโดนรถชนนะคะ ก็เลย ผ่าตัดสมอง เลยกลับดึกแล้วก็เลยไม่ไม่ได้ ไม่ได้มา ไลฟ์ส่วนเมื่อวานอ่าส่วนส่วนวันนี้ ส่วนเมื่อวานมีงานเลี้ยงไง ที่เล่าไปอ่ะ เมื่อวานมีงานเลี้ยงไปไปได้เงินมาแล้วไง วันนี้ก็เลยไม่ถูกลอตเตอรี่เลย ไม่มีโฟกัสมัวแต่ไปกิน เอ็ม เค ฟรีอยู่ <laughs> ทุกคน ถึงไม่ถูกลอตเตอรี่วันนี้ก็ได้กินฟรีนะคะ <laughs> เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่กิ๊ก มา เอฟ ซี มาช้า เอฟ ซี ไปย้อนเรียนใหม่ ว่าดึงดูดเงินมาได้ไง ห้าพัน <laughs> เงินหลักพันจิ๊บจิ๊บนะคะ ถ้าเราฝึกจิตดีๆ จะไปแล้วนะคะ มีอะไรจะถามไหมคะ ยังไงก็ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ ครูเจใช้จิตวิทยาปลดล็อกเงิน กับ TikTok ครูเจ ใช้ ครูเจพลังจิตพิชิตความมั่งคั่ง เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นชื่อเดียวกับ YouTube แล้วตอนนี้มันยังเปลี่ยนไม่ได้ทั้งในเพจ ทั้ง TikTok นะคะ มันมีระยะเวลาว่าเปลี่ยนครั้งหนึ่งมันใช้กี่วัน เพจ Facebook นี่น่าจะ หกสิบ วันเปลี่ยนได้ทีหนึ่ง เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นชื่อเดียวกัน ไม่งั้นเดี๋ยวทุกคนหาไม่เจอไง สับสน ขอให้ไปติดตามทุกช่องทางนะคะ วันนี้ไปดีฝ่า เดี๋ยวครูต้องไปเรียนก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางนะคะ ใครสนใจก็ ทิ้ง คอมเมนต์ไว้ได้ หน้าเพจครูปักหมุดไว้นะคะ คอร์ส คอร์สที่ครูมี แล้วก็มีทั้งเบอร์โทร ทั้งไลน์ ช่องทางติดต่อทุกอย่าง ทุกคนติดต่อช่องทางนั้นได้เลย ครูปักหมุดไว้บนสุดเลย ทั้งสองคอร์ส ทั้ง โปรแกรมจิตปลดล็อกเงิน แล้วก็สอนสร้าง YouTube นะคะ ติดต่อได้เลย ใครสนใจสองคอร์สก็ สี่พัน บาท ครูให้ผ่อนได้สองงวดในหนึ่งเดือนนะคะ ใครสนใจก็ทักมานะคะ แต่วันนี้ก่อนนอนก็อย่าลืมไปนั่งสมาธิ โปรแกรมจิตในสิ่งที่ต้องการนะคะ ใครอยากได้อะไรก็โปรแกรมจิตไป แต่เวลานั่งสมาธิอย่านั่งตอนเครียดนะทุกคน ถ้าเครียดไม่ต้องนั่งนะคะ นั่งตอนที่เราสบายใจสุดๆ นั่งตอนที่เราสบายใจ เราถึงจะได้สิ่งดีๆ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะ คืนนี้ครูลาไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุข ร่าเริงแจ่มใส เบิกบานสุขภาพแข็งแรง ทุกคนร่ำรวยเงินทอง รวยรวยเฮงเฮงปังปัง ค้าขายดีนะคะ สำหรับพ่อค้าแม่ค้า วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย